อ่ะ ขยับนั่งดีๆ อึ๊บ มื้อคืนนี่อยู่บ่อยู่ปุ๊บปั๊บก็ไข้ขึ้นฉับพลันเลย ไข้ขึ้นสูงมาก 42 อะค่ะมื้อคืนเนี่ย เช็ดโตหมดคืนก็ไข้ก็บ่ลง แล้วปั๊บมีอาการกระตุก แม่ปูก็ตกใจย้านลูกชักแล้วก็เราบ่เคยมีประสบการณ์ลูกสามคนลูกพี่ภูมิพี่เพชรนี่บ่เคยไข้สูงแล้วบ่เคยชักนะแล้วปุ๊บปั๊บมีอาการแบบ กระตุกอะค่ะ แล้วหมอก็ตกใจนำแกตกใจโตแกเองนำ เอ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแม่เช็ดเอง สรุปแล้วแม่เลยบ่ได้นอนทั้งคืนเลยมื้อคืนนี่ ทั้งคนป่วยดูคนป่วยดูแลคนป่วยซ้ำนะ ฮับมาจากโรงเรียนมื้อวานนี่ก็ยังดีๆอยู่เลยค่ะเพราะ กินข้าวแลงแล้วก็ ล้างหน้าล้างตาเตรียมตัวสิเข้านอน โตเริ่มร้อนเริ่มร้อนขึ้น ไข้ขึ้นสูง มื้อเช้านี่วัดได้ เหลืออยู่ที่39 39กับ39.8ซ้ำก็40ซะ แต่ว่า แม่ปูโทรหาหมอแล้วค่ะ โทรหาหมอนัดเวลาแล้วเพราะว่าไข้บ่ยอมลงเช็ดโตหมดคืนเด้อค่ะมื้อคืนนี้แม่นั่งแม่บ่ได้นอนในมื้อคืนนี้แม่เช็ดโตให้พยายามเช็ดโตให้ขนาดเช็ดโตทั้งคืนอยู่ยังบ่ลงน่ะไปไข้ยังโตยังร้อนคิงยังร้อนคักนี่หน้าจนแดงโตแดงหมดมื้อคืนนี่จักเป็นอิหยังให้ เซาแล้วก็มาเป็นอีกผู้หนึ่งเซาผู้หนึ่งเป็นอยู่นี่มันก็ บ่ไหวเด้อลูก แม่ก็ยังไม่หายดีเนี่ย มื้อคืนนี่เพิ่นกินข้าวบ่ค่อยได้หลายปานใด มันก็สิหิวแล้วตินี่นะ แม่ก็เลยลุกขึ้นมาต้มข้าวต้ม ข้าวต้มหมูสับใส่ไข่ให้กิน มันกินไปครึ่งถ้วยละ หมามันเห่าอยู่ข้างนอก เออมันเห่าอยู่ข้างนอกช่างมัน ไข้สูงหลายแม่ก็ตกใจ อ่ะ อ่ะอ่ะ ถ้าไม่งับ <laughs> เฮ็ดหน้าคือหลายเพิ่นเหียนเอ้ย เดี๋ยวต้องได้รอหมอโทรมาเนี่ยนัดเวลาไปหาหมอ อ่ะกินให้หมดนี่ลูกจะได้มีแรง พี่เพชรกำลังดีขึ้นไปโรงเรียนกำลังซื่นปุ๊บปั๊บก็สิมาย้อนรอยเป็นกันอีกโอ้ย แม่ก็สิบ่ได้พักจักเทื่อลูกก็บ่ได้พักจักเทื่อล่ะบ่สำบาย ไหน อ่ะลุกขึ้นนั่งก่อนไหม สืบขี้มูกเป็นดอกหนังเหียบๆเนาะอ่ะ อีกนิดนึงก็หมดแล้วลูกอ่ะ คนเก่งกินเยอะๆกินให้หมดเนี่ยจะได้มีแรง หมดหรือยัง อันแม่ได้อุ้มหมดคืนเหมือนคืนนี่จนแขนแม่ชาหมดเหมือนปุ๊บปั๊บ <coughs> ปกติเป็นบ่ค่อยงอแงนะเมื่อคืนนี่ ครับ อะไรลูก ไหนดูสิ ฮะ ปั๊บอิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง อ่ะซดเลยไหม อ่ะ ลุกขึ้นมาซดดีๆนั่งขึ้นนั่งก่อน ลุกขึ้นนั่งบ่มีแห้งหอดสินั่งกันบ่มีแห้งหอดสิยืนไหมคะปุ๊บปับ ขาลอยมานี่แม่ อันเนี้ย ซดไหม อ้าวเมื่อกี้ยังหยอเลยตอนนี้เหนละงอนแล้วเหรออ่ะ เอาไหม มันขั้นหูละ อ่ะดูสิบอกสิปั๊บเป็นอะไรปั๊บไม่สบาย ปั๊บไม่สบายบอกสิลูก อะไร อ่ะ คิงฮ้อนฮ้อนหุ่นน่ะ จะได้เซ็ตโตอีกรอบนึง เซ็ตโตหมดขึ้นหมดลงงึดหลาย โอ้ย วันนี้วันเกิดแม่นะลูกนะ วันนี้วันเกิดแม่นะ นี่ตากับยายอวยพรแม่ละ ตากับยายอวยพรแม่แล้ววันนี้ แต่แม่ต้องมาดูแลคนป่วยในวันเกิดตัวเองนี่นะ ไม่ได้ทำกับข้าวกินกันเลยนะ ฮะ มาไหม